สวัสดีครับท่านผู้ชมครับแล้วก็สวัสดีไปยังเพื่อนๆพี่น้องที่รักการเกษตรทุกๆท่านครับ วันนี้มาพบกับช่อง เกษตรพอเพียงเพียงพออีกแล้วครับ ครับวันนี้ ที่เห็นอยู่ ด้านหน้าท่านนี่ก็เป็นขวด นะวันนี้ไป จัดหาขวดมาอีกสองร้อยขวด คลิปที่แล้วที่ว่าไปหาขวดมาล้างและเตรียมการนะน่าได้ดำเนินการขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสามร้อยขวด วันนี้วันหยุด ก็ ไปเอามาอีก สองร้อยขวดนะครับก็ทำการล้างเรียบร้อยนะครับส่วนที่วางอยู่บนโต๊ะนี่ก็จะเป็นขวดขนาดหกลิตร แต่วันนี้ยังไม่ทำนะครับเปิดน้ำใส่ไว้ก่อน เพราะว่าเป็นน้ำประปาเนาะประปา เราก็ต้องการให้โคลอรีนมันระเหยขึ้นก่อน ก็คงจะตั้งทิ้งไว้สักสองวัน นะถ้า ขยายหัวเชื้อ ใส่ในขวดหกลิตรผมก็จะทำคลิปให้ เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ วันนี้เนี่ยนู่น ตั้งไว้ด้านหลัง นะครับ ที่จะเตรียมทำ นะครับก็ขวดอันนี้แหละล้างเสร็จก็ ตักน้ำเติมน้ำแล้วตั้งทิ้งไว้ด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวก็จะดำเนินการทำทยอยทำครับวันนี้มีอยู่สองร้อยขวด ตั้งอยู่บนโต๊ะแล้วก็มีอยู่สี่สิบสองขวด ก็จะเริ่มทยอยทำแล้วก็จะเริ่มเอาไป ตั้งทิ้งไว้ นะเพราะว่า มันมีออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆเนาะเพราะว่าเขาต้องการ รับจำนวนมาก ไม่จำกัดจำนวนเพราะนั้นเรามีหน้าที่ผลิตเราก็ ผลิตทิ้งไว้ทิ้งไว้ทิ้งไว้นะครับเขาเข้ามาวันไหน นะสิ้นเดือนเขาเข้ามารับแล้วก็ยกสล็อตยกสล็อตไป นะมันจะครั้งละสองร้อยมั่งสองร้อยห้าสิบมั่งร้อยห้าสิบมันก็แล้วแต่ แล้วแต่ที่ จำนวนที่เรามีให้เขานะครับอ่าก่อนอื่นที่จะทำที่ตั้งโต๊ะด้านหลังที่จะขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์ เติม ลงไปในขวด ก็เช่นเคยครับผมก็จะพา เพื่อนๆมาดูวิธีการเตรียมอาหารสำหรับจุลินทรีย์ก่อนครับไปดูกันเลยครับ ก็เช่นเคยครับเพื่อนๆนะก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเพราะว่า มีท่านสมาชิกหรือว่าเพื่อนๆใหม่ๆที่เข้ามาชม ก็อยากจะเห็นการเตรียมหัวเชื้อนะครับเพราะว่าบางทีไม่ได้ไปดูคลิปเก่าๆที่ทำไว้ เมื่อคืนก็จะมีคุณพงพร นะพงพร ไลน์มาหาผมไลน์มาสอบถาม ถามที่ต้องการที่จะซื้อ เพื่อที่จะไปขยายหัวเชื้อ นะครับ ก็ไลน์มาจากนนระยองครับทำงานอยู่ที่ระยอง นะครับก็ วันนี้ผมจะไปส่งให้แล้วนะครับพอดี ไปรษณีย์มันปิดเนาะไปรษณีย์มันปิดนะครับก็ติดต่อประสานงานทางไลน์ ก็นำเรียนเพื่อนๆแล้วก็ ท่านที่เข้ามาชมใหม่นะครับ ผมไม่ได้ทำขายแบบออนไลน์เนาะแต่ผมทำส่งให้ ผู้ที่ขายออนไลน์อีกทีหนึ่งเป็นผู้เป็นเราเป็นฝ่ายผลิตส่งให้เขา นะครับเขาก็รับเอาไปส่งออนไลน์อีกทีหนึ่งก็แบ่งกันเป็นทอดๆนะครับแต่ว่าเพื่อนๆที่ต้องการ add ไลน์เข้ามามาสอบถามก็ส่งให้ได้ครับ ในปริมาณที่ ที่พอจะส่งให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นค่าส่งค่าอะไรท่านก็ต้องออกเองนะครับเพราะว่าผมก็ต้องไป ติดต่อสอบถามกันว่าราคาสมมติแล้วแต่จำนวนขวดนะเนาะจะเอากี่ขวดเพราะว่ามันเป็นการชั่งน้ำหนักนะครับเพราะราคาส่งมันบอกไม่ได้ว่าจะต้องเท่าไหร่เพราะว่ามันอยู่ที่จำนวนที่เราต้องการ ห้าขวดสิบขวดอย่างเงี้ยมันก็ แต่ผมขายขวดสามสิบบาทอยู่แล้วครับขายขวดสามสิบบาท นะในราคาสามสิบบาทนะครับ สามสิบบาทแต่ค่าส่งเนี่ยมันก็ ว่าไปตามน้ำหนักนะครับเดี๋ยวก็มาดูขั้นตอนวิธีทำเหมือนเดิมเช่นเคยครับอันดับแรกก็จะเตรียมนี่ก่อนนะ วัตถุดิบมันก็มีเหมือนเดิมก็มีไข่ ชูรสกะปิน้ำปลานะครับแค่นั้นเองครับพวกนี้ก็เป็นอุปกรณ์พวก ถ้วยตวงเนาะเป็นกรวยที่เราจะเอานั้น อันดับแรกผมก็จะอันดับแรกที่ผมทำเนี่ยผมจะเตรียมนี่ก่อน เตรียมพวกชูรสก่อนนะครับ ชูรสก็สามช้อน ฮะมันจะหมดละเอาเติมไปเลย หมดซองพอดี สามช้อนกว่านิดๆอ่าเสร็จแล้วก็น้ำปลาเนาะน้ำปลาคนนี้ก็จะหมดเอาคนนี้ก่อน อ่าน้ำปลา สองช้อนกว่า อ่าสำหรับผมผมก็จะเติมนี่ไปหน่อยนึงเพราะว่าเติมหัวเชื้อ จุลินทรีย์ไปหน่อยหนึ่งเพื่อว่าจะได้ละลายเรื่องของการละลาย ชูรสได้ดีนะผมจะเติมมันห้าสิบซีซีเติมไปพร้อมกับน้ำปลาเนี่ยแหละ นะครับ ก็ไม่ผิดกติกาอะไรนะครับเพราะว่าผมจะ ละลายตรงนี้ นี่ผมจะตั้งทิ้งไว้นี้ก่อน เสร็จแล้วก็ตีไข่ก่อน นะครับ ไข่สามฟอง นะครับไข่สามฟอง นะเราก็ ตอกไข่ใส่ถ้วยกันเหมือนเราจะตีไข่เจียวเจียวไข่เนาะ นะครับแล้วก็เอาช้อนตีตีตี นะหรือใครจะให้มาละเอียดมากกว่านี้ก็ไปใส่เครื่องปั่นก็ได้นะครับแต่ผมไปใช้ช้อนตีแบบนี้แหละ ใช้ช้อนใช้ตะเกียบใช้อะไรก็ได้มาตีให้มันละเอียด ตีไข่ให้มันแตก ผสมให้มันเข้ากันไข่ขาวไข่แดงให้มันเข้ากันเป็นเนียนเลย อ่าได้ทีแล้วก็เราก็จะมาละเลงละลายนี่ ชูไอ้พวก ชูรสของเราเนาะ ละเลงละลายเข้าไป ละลายชูรสให้ให้ได้เยอะที่สุดครับให้มันละลาย นะครับ ให้เม็ดมันละลาย มันจะได้ง่ายนะครับเวลาเราไป ผสมในหัวเชื้อผสมในไข่แล้วมันก็ลง เราตักไปใส่ขวดแล้วมันก็จะได้ละลายเลย นะไม่ต้องไปเป็นเม็ด เยอะ เมื่อเราละลายได้ที่แล้วเราก็จะเติมกะปิลงในนี้แหละครับ ที่ผมเติมนี้ไปเพราะว่าผมจะใส่กะปินะกะปิสองช้อนนะครับ สองช้อนพอ กะปิก็บี้บี้ละลายลงนี้ให้มันละเอียดให้มันเละเลย ให้มันเนียนเลยครับไม่ให้มีก้อนเนาะ ไม่ให้เป็นก้อนนะครับ เอาช้อนเราบี้บี้บี้ให้มันละเอียด ละลายกะปิให้มันละเอียดให้มันเนียน นะไม่ให้มีก้อนนะทำอะไรต้อง ช่วงเราเตรียมอาหารนะต้องเตรียมให้ดีๆนะครับ ถ้ามันเป็นก้อนอยู่เวลาเราตักไปใส่เนี่ยมันก็จะเป็นวุ้นเป็น ผงเป็นเออไม่ใช่เป็นผง เป็นตะกอนอะนะในขวดมันจะเป็นตะกอนนะครับ มันเป็นตะกอน มันเป็นก้อนใหญ่ๆอยู่มันก็กินไม่ได้นะเรามาละบี้มาละเอียดละลาย กะปิให้มันละลายให้มันได้ที่อย่างเงี้ย เห็นนะครับ จนเป็นสีเนียนอย่างนี้เสร็จ นะเสร็จอย่างนี้แล้วเราก็เอามาใส่ใน ถ้วยไข่เนาะ ไข่ที่เราเตรียมไว้ก็ เทลงไปเลยครับ อ่าเทไปแล้วก็เสร็จแล้วก็มาตีให้มันเข้ากับไข่ทีหนึ่ง นะให้มันเป็น เนื้อเดียวกันเลยทั้งกะปิทั้งไข่ นะให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับไม่เห็น ไม่ให้มันแยกไปสองสีเนาะ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ย ตีให้มันเข้ากันเลย อ้าวเราตีกันเข้าได้ขนาดนี้ดูครับเนียนขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวก็เตรียมที่จะไปตักใส่ขวด เอาอาหารไปเติมลงในขวดนะครับ เอาอาหารอ้าวเดี๋ยวไปดูวิธีการเติมอาหารลงในขวดครับ การเตรียมตรงนี้ก็ต้องมีกรวยนะครับ ดูคลิปไปก็ฟังเสียงนกเสียงกาไปครับ นกเยอะ การเราเติมการที่เราเติมน้ำก่อนเนี่ยมันก็จะดีเพราะเราเติม พวก อาหารที่หลังเนี่ย มันจะไม่มีฟอง แต่ถ้าเราไปเติมอาหารก่อนซึ่งมันเป็นไข่เนี่ย นะครับ แล้วเราไปเติมน้ำที่หลังเนี่ยมันจะเป็นฟอง นะครับเป็นฟอง ไข่สามฟองนี่มันก็จะได้ประมาณอยู่สามสิบขวดนะครับขวดขนาดลิตรครึ่ง ขวดละช้อนนะครับขวดละช้อนช้อนพอดีนะ ไม่ต้องใส่เยอะเกิน ครับหลังจากที่เราเติม อาหารครบแล้วก็มาเติมหัวเชื้อนะครับผมจะใช้อยู่ ห้าสิบซีซีต่อขวดนะครับ ท่านที่ไม่มีมากก็ใช้ สองถึงสาม ซีซี นะ ก็ห้าสิบซีซีก็เท่ากับห้าช้อนโต๊ะครับ อันนี้เราผลิตเพื่อเอาไว้ขายเนาะจำหน่าย ก็เร่งเพื่อต้องการให้มันแดงไว ตอนนี้ทำเสร็จแล้วนะครับก็ เอามาเก็บ ไว้อย่างที่ จัดเก็บนะครับเอาไว้ที่ร่มบำไรเนาะ การเอามาเรียงก็จะเรียง แถวละสิบขวดสิบขวดนะครับมันจะง่ายต่อการนับ ง่ายต่อการนับ เวลาเขามาเอามันก็จะง่าย เสร็จเรียบร้อยครับ นี่เลยครับนี่เต็มไปหมด ส่วนแดงๆนี่ก็พร้อมที่จะ จำหน่าย พวกแดงๆเนี่ยนะครับพร้อมจำหน่ายแล้ว ส่วนด้านหลังที่เป็นสีชมพูนี่ก็ เพิ่งทำไป อันนี้ก็ขวดที่ ไปซื้อมาเมื่อ อี พี ก่อน ก็ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้ขวดใหม่ ที่ซื้อมาก็มาดำเนินการตรงนี้ครับ ก็มาลงตรงนี้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเอาไว้ เพียงเท่านี้นะครับ ท่านผู้ชมที่สนใจ อยากจะทำ หรือว่ามีข้อซักถาม มีข้อสงสัยอยากจะสอบถามอะไรก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้เอ่อสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ